ต้องขอสารภาพกับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้เลย ว่าหาเสียงมาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 4 ชักจะตกหลุมรักระยองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่ระยองเลยได้ไหมเนี่ย อยู่กรุงเทพแดดก็ร้อนคนอ้อนก็ไม่มี มาอยู่ที่ระยองเลยดีกว่าจะได้เจอกันบ่อยๆเอาไม่เอาพี่น้อง แต่เหตุผลสำคัญ ที่ผมต้องมาปราศัยพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าอาทิตย์หน้า 10 กันยายน 8 โมงเช้าเป็นต้นไป เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งเขต 3 10 กันยากาเบอร์ 1ให้โยพงศธรเท่านั้น เมื่อวานอยู่ที่ชายทะเล ก็บอกพี่น้องไปแล้วว่ามี3เหตุผลหลักว่าทำไมคนระยองต้องเลือกคนนี้เข้าสภา เหตุผลที่หนึ่งก็คือพวกเราพรรคก้าวไกล ทำงานกันเป็นทีม วันนี้นอกจากจะมีผมก็มีเลขาต๋อมมีรังสิมันต์โรม มีพริษไอติมมาผมแล้วก็มีน้องไอซ์จากกรุงเทพเพิ่งกลับไปเมื่อวานเมื่อกี้โทรไปบ่นมาแล้วว่าไอติมทำไมไม่มาอยู่ที่นี่อากาศมันจะได้ร้อนน้อยลงหน่อย โทรไปบ่นกับน้องไอซ์สสบางบอนบอกกลับกรุงเทพไปทำไมมาอยู่ที่ระยองหน่อยมันร้อนเหลือเกิน แต่นี่คือการแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลของเราแก้ไขปัญหาประชาชนทำงานกันเป็นทีม มีทั้งทีมที่อยู่ที่กรุงเทพมีทั้งทีมที่อยู่ที่ภาคตะวันออกอย่างตอนนี้ก่อนที่จะลืม ในเมื่อมีพี่น้องสื่อมวลชนกำลังติดตามอยู่ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนบ้านชาวระยองไปที่จังหวัดตราดด้วย เข้าใจว่าตอนนี้สสโอคนตราดกำลังแก้ปัญหากับผู้ว่า เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดที่ตราดอยู่ นี่ไงครับสาเหตุเพราะพรรคก้าวไกลของเราทำงานเป็นทีมในเชิงบุคคลด้วยและทำงานเป็นทีมในเชิงพื้นที่ ตั้งแต่พระโขนงบางนาสมุทรปราการชลบุรีฉะเชิงเทราและยองจันทบุรีไปจนถึงตราด ก้าวไกลล้วนๆปะโถ ซ่อมทั้งภาคตะวันออก เวลาจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมันถึงจะสามารถทำงานได้อย่างมีพลัง เหตุผลที่สอง ก็คือในระดับจังหวัดไม่ใช่แค่ในระดับพรรค ระยองทั้งหมดมีอยู่5เขต เขตที่1ก็ของก้าวไกลเขตที่2ก็ของก้าวไกลเขตที่4ก็ของก้าวไกลเขตที่5ก็ของก้าวไกลและเขต3ของพรรคอะไรครับ ก็ต้องก้าวไกลพี่น้อง มันจะได้ทำงานแบบฟูลทีมครบทีม ถ้าเป็นพรรคอื่นทำงานด้วยกันได้ไหมได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำงานกับเราหรือเปล่า ตอนเวลาปราศัยก็บอกทำงานได้ทำงานได้พอเลือกตั้งเสร็จไปไหนไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าให้เขต 3ของบ้านเราเป็นฟันหลอไหนๆก็ซ่อมไปแล้วอย่าให้มีสีอื่นให้ซ่อมไปให้หมด ด้วยความตั้งใจ ที่จะทำงานอย่าง 360 องศาประชาชนเรียกให้หันไปข้างหลังก็หันไปหาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขที่โรงพยาบาลแกลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เรายกกันมาเป็นทีมทำงานเป็นทีมนี่คือเสาหลักสี่ต้น ของพี่น้องระนองไอพี่น้องระยอง ไม่ลองดูว่าฟังอยู่หรือเปล่า ก็แกล้งพูดผิดจะได้ดูดิว่าฟังหรือเปล่าว่าพูดอะไรอยู่ แหมพูดผิดไม่ได้เลยนะ นี่คือสี่เสานโยบายสี่สอเสือของระยอง จริงๆอาทิตย์นี้ ว่าจะจัดชุดใหญ่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจัดหนักกว่าเดิมเพราะนอกจากจะสี่เสาหลักที่ได้พูดไปจะเพิ่มมาอีก2อัน ก็คือเรื่องการศึกษานำโดยคุณไอติมแล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดสิ่งเสพติดต่างๆนำโดยรังสิมันต์โรม ว่าที่ระยองมีปัญหายาเสพติดเป็นอันดับ4ของประเทศไทย อันดับ1สงขลาอันดับ2ขอนแก่นอันดับ3นครศรีธรรมราชอันดับ4อยู่ที่ระยอง23 สิงหาที่ผ่านมาจับยาบ้าได้ตั้ง500,000 กว่าเม็ด อันนี้เนี่ยพี่น้องจะปล่อยให้ลูกๆหลานๆต้องเผชิญกับปัญหาความท้าทายทางยาเสพติดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจริงๆเหรอครับพี่น้องยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม โอ้ปรบมือให้น้องคนนี้หน่อยตะโกนมาอย่างรู้ว่าไม่ยอม เราต้องแก้ปัญหายาเสพติดเพิ่มคุณภาพของการศึกษาเพื่อให้นโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขและความคิดสร้างสรรค์ต่างๆของพี่น้องชาวระยองเกิดขึ้นได้จริง เหตุผลที่3ครับพี่น้อง เหตุผลที่3ก็คือตัวของผู้สมัครเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณไอซ์ครั้งแล้วที่พี่น้องเคยให้ความไว้วางใจเข้ามาเลือกแล้วเลือกอีก เลือกแล้วต้องเลือกอีก เขาพร้อมที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและเสียสละให้กับพรรคจนเราได้คนนี้มาคุณโยพงศธรปรบมือดังๆให้คุณโยเป็นกำลังใจหน่อยแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนตำบลกระสุนตก โดนสาดโคลนสารพัด คุณโยก็ได้อธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังไปแล้วว่าช่วงต้นช่วงชีวิตนี้ตอนนี้ไม่ต้องการทำธุรกิจอีกต่อไป อยากจะปวารณาตนให้กับการเมืองในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเบื้องหลังเป็นผู้ชำนาญการเป็นผู้ช่วยให้กับสสเบญจาตอนนี้ขอเข้ามาอยู่แถวหน้าเงินเดือนที่มีอยู่มันก็ 15,000 ทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเพราะเขาตั้งใจที่จะทำงานการเมืองจริงๆขอให้พี่น้องจงมั่นใจในตัวคุณโยพงศธรว่าเขาพร้อมจะเป็นตัวแทนของท่านเลือกเขาวันนี้พรุ่งนี้เขาทำงานได้ได้ทันทีตบมือดังๆให้กำลังใจกับเขาหนึ่งที ก่อนจะจบเมื่อกี้จะรีบจบให้เพราะเห็นมันร้อนตอนนี้แดดไปแล้วก็เดี๋ยวพูดต่อ ผมเริ่มต้นพูดกับพี่น้องว่าหาเสียงมาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ 4ตกหลุมรักระยองมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหตุผลมันเป็นเพราะจะนี้ครับพี่น้อง เพราะผมคิดว่าขอบคุณมากครับ เหตุผลเป็นเพราะว่า ระยองฟังดีๆฟังดีๆเหตุผลเป็นเพราะว่าระยองกับพรรคก้าวไกล มีอะไรที่คล้ายๆกัน ผมหมายความว่ายังไง ผมเพิ่งรู้ว่าระยองเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายมีความอุดมสมบูรณ์ บางคนก็ย้ายมาตั้งแต่สมัยพิษณุโลกมาอยู่ที่ บางคนก็ย้ายมาจากมอญ บางคนก็ย้ายมาอยู่ภาคอีสาน ก็ไม่น่าแปลกใจครับเพราะระยองมีความอุดมสมบูรณ์ทำอุตสาหกรรมก็ได้ทำเกษตรก็ได้การท่องเที่ยวก็ดีเพราะฉะนั้นคนทั่วประเทศไทยหรือแม้แต่กระทั่งทั่วโลกเมื่อวานก็เจอคนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจเยอรมันตั้งใจที่จะมาใช้ชีวิตเป็นคนระยองอยู่ที่นี่ แต่พี่น้องก็ไม่เคยคิดครับว่าคำว่าเขาชะเมาเป็นต้นแกลงเป็นต้นระยองเป็นต้นเขาใช้คำว่าบ้านของเรา เขาชะเมาก็คือบ้านของเราทุกคน เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายแล้วคนระยองก็พร้อมที่จะโอบรับความหลากหลายนั้นเพราะคำว่าระยองเป็นของคนทุกคน ไม่ใช่แค่คนใดคนใดคนหนึ่ง นี่คือสาเหตุที่ผมตกหลุมรักระยอง ถ้าพี่น้องเชื่อในคุณค่าแบบนี้ วิธีคิดแบบนี้ นโยบายแบบนี้ การทำงานทางการเมืองแบบพรรคก้าวไกลแบบนี้ ไม่มีสงวนลิขสิทธิ์พรรคก้าวไกลไม่ใช่ปังชา สามารถเอาไปผลิตซ้ำได้เลย ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในโค้งสุดท้าย เหลือเวลาอีกแค่7 วันเท่านั้น ช่วยกันบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง คุณแฟน ลูกลูกหลานหลานไม่เล่นแล้วมุกซ้ำ ช่วยกันบอกเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่หรืออยู่นอกพื้นที่ ให้วันที่ 10 กันยา มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้ถล่มทลายอีกที ให้รักษาคุณค่าของความเป็นคนระยองไว้ อย่าให้ใครมาบอกว่าให้เรานอนหลับทับสิทธิ์ อย่าให้ใครมาซื้อเสียงเราได้ อย่าให้ใครมาซื้อเสียงว่าบอกว่าไม่ต้องไปเลือกตั้ง อย่าให้ใครมาบอกว่าซื้อเสียงให้ไปเลือกพรรคนู้นพรรคนี้ การเมืองใหม่มันได้เปลี่ยนไปแล้ว และผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องคนระยองเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่เปิดรับความหลากหลายต่างๆ ของหลายๆ เพศหลาย ๆ อาชีพ หลาย ๆ ศาสนาหลาย ๆ บ้านเกิด เพราะฉะนั้นผมมั่นใจเหลือเกินครับ ว่าครั้งหน้าที่เรากลับมาช่วงเวลาประมาณเกือบขนาดนี้ น่าจะอีก 2-3 ชั่วโมงของอาทิตย์หน้าวันที่ 10 กันยายน เราจะมาฉลองชัยชนะของพวกเราไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ
หลุมรักระยองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่ระยองเลยได้ไหมเนี่ย อยู่กรุงเทพแดดก็ร้อนคนอ้อนก็ไม่มี
ครับ เดี๋ยวพี่ดิมจะถ่ายรูปแล้วก็จะถ่ายทุกท่านนะครับ ไปลงหน้าเพจครับของพี่ดิมนะครับ ก็ยังไงทุกท่านเข้าไปเอารูปที่นั่นได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ว่าไงครับระยอง
วันที่ 10 เราจะมาฉลองชัยชนะของประชาชนร่วมกัน ขอบคุณนะครับ